ปลาเนี่ยกูปลาขนมนี่กะ อ่าบ้าเจ๊ โอ้โห โดนไปแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวหนึ่ง ตัวนั้นตัวนั้น ตัวเท่านิ้วก้อยนะครับเนี่ย
ไม่ได้ได้ เอาพัฒนาท่าดูไพรแบบนั้น
โอเคสวัสดีทุกคนวันนี้นะครับเราจะมาหาปลาที่แม่น้ำบนภูเขานะครับ นี่นะครับอันนี้คือไอ้ เบ็ดของเรานะครับที่ดักปลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดักปลากันนะวันนี้น้ำที่เราจะไปดักปลานะครับ ตอนนี้เราก็เสียบไอ้ไส้เดือนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลงไปที่แม่น้ำนะทุกคน จะพาเพื่อนๆไป ไอ้ ดักปลากันนะครับ แถวนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนมา ดักปลาเท่าไหร่ทุกคน แถวนี้น่าจะมีปลาเยอะนะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่ได้เคยมากันครับ เราจะลองเสียบดูว่ามีปลาหรือเปล่านะครับ โอเค จะไอ้วันเมื่อเมื่อวันก่อนก็จะมีฝนตกหนักนะครับแล้วก็พื้นที่นี้ก็จะมีน้ำท่วมนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีน้ำท่วมแล้วทุกคน เราจะสามารถที่จะเดินไปได้นะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าแถวนี้มีปลาหรือเปล่า เราก็ไม่แน่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวเราก็จะล้อไปตามแม่น้ำนะทุกคน แถวนี้เขาบอกว่าปลาเยอะมากนะครับ ตอนนี้ก็มีน้องเขาก็มากับผมประมาณสี่คนไอ้สามคนนะครับ โอ เค ตอนนี้นะทุกคนเราก็ได้ทำการเสียบ เบ็ดปลาเสร็จแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ว้าว โคลนนะทุกคน โอเครองเท้าเราเมื่อกี้ว้าว เดี๋ยวเราก็จะดึงขึ้นมาตัวแรกนะครับว่าจะตรงหรือเปล่านะทุกคน
ผมรอดูอยู่นะ
เออ บ้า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 โหเนี่ยนี่ ปลาเนี่ยกูปลาขนมนี่กะ อ่าบ้าเจอไปแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวที่สองนะครับว่าจะตรงหรือเปล่านะครับ โอ้ เฮ้ยทุกคนตัวใหญ่มากนะครับเนี่ย โอ้โห ตัวเท่านิ้วก้อยนะครับ ตัวเท่านิ้วก้อยนะครับเนี่ย โอเคทุกคน อันนี้คือตัวที่สามนะครับ ที่เราเสียบไว้ว่ามันจะตรงหรือเปล่านะครับ ได้แล้วทุกคนตัวหนึ่ง ตัวนั้นตัวนั้น โอ้ โหผมจับมาแล้ว ถ้าแบบรอ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันนะครับ
Punya punya kok.
เฮ้ยยันยันรู้
Lalu lalu
ยันรู้ป่ะยันเลี่ย
Lalu Jadi ya.
ยันนี่ทุกคนอ่ะ ครับเราดึงขึ้นมาโอ้โหตัวใหญ่มากนะครับเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอีปรอวะนะปรอวะ <laughs> จ้าทุกคนเราได้ประมาณ เกือบสิบตัวนะครับเรายังดึงดึงขึ้นยังไม่หมดเลยทุกคนเนี่ย อันนี้คือปลาหมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ประมาณสองตัวทุกคนเนี่ย
Aduh, nah, nah, nah.
โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดึงข้างบนนะครับตอนนี้เขาก็เสียกันอยู่นะครับทุกคน
Bukan nak kayaknya bo ba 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 bo.
โอ้โห เนี่ยเรือเนี่ยลิ ปลาโกโหทุกคน ไปไปเราขึ้นไปข้างบนกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะก็จะพักกินข้าวกันนะทุกคนเดี๋ยวเราพักกินข้าวเสร็จแล้วก็ค่อยไปดึงเบ็ดปลาต่อนะทุกคน
Ramai dah.
เมื่อกี้เรากินข้าวกันเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดึงเบ็ดปลาต่อนะครับตอนนี้ เราก็ได้มากันสี่คนนะครับกินข้าวกันเสร็จหมดแล้วนะครับ
ไปไหนเออ
โอเค ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันต่อนะครับไป โอ้โห
ก็ช่วยเลย
ปลาเยอะมากนะครับเนี่ย ยันเนี่ย เดี๋ยวก่อน เถอะเนอะ ปลามันปลาโกหัว
กูเออเออเออมันเบื่อ
ทุกเลยนี่
เออ
อ่าอ่า เสียดายทุกคนไม่โดนนะครับเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวเราไปลงไปข้างล่างนะทุกคน เห็นทุกคนเมื่อกี้ เมื่อกี้เราก็ได้คนละหนึ่งตัวนะครับ
ก็ตัวอันตราย
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้าเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรา ไปดึงเบ็ดดักปลาของเราออกหมดแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วทุกคน ไม่โดนนะทุก
ที่บุญเนี่ยเนี่ย
โอเคทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็ได้ปลา
ลาฮามิซอ
ปลาภูเขาเยอะมากนะครับเนี่ย คนละกี่ตัวเดี๋ยวเราจะนับนักดูนะทุกคน
โอ้ยโอ้ยพี่โกเน่รอดเลยเหรอ
เออเออ
เดี๋ยวนะ
สามสี่ห้าหก เก้าตัวทุกคน
ไม่สายนั่นเลย
เบ็ดเบ็ดของเราประมาณยี่สิบตัวนะครับเรา ดักได้ประมาณสิบเก้าตัวทุกคน
อยู่ในสิก้าได้
อืม
อยู่ในสิก้า
อันนี้ก็สิบเก้าเหมือนกัน
สิก้าอะไรเนี่ย อืม
สิบห้า
สิบห้าตัวตัวใหญ่มากนะทุกคนเนี่ยอันนี้คือปลาดุกนะทุกคน
กระดูนานะ
ปลาดุกผมก็ได้ตัวหนึ่งนะครับเนี่ย
เป็นได้ดิเหรอ
คืออะไร
โอเคทุกคน